สวัสดีจ้า เลิกเรียนแล้วจ้า เลิกเรียนมาแล้ว เลิกเรียนแล้ว พอเลิกเรียนมาก็จะมาทำอะไรที่นอนของแม่ สวัสดีครับพี่น้อง ไปออกมาแล้วพี่น้อง เอามาแล้วก็มาอาบน้ำออก แล้วก็มาเปิดการ์ตูนให้ดู ยังไงเอา เอาเต้นเอา นี่อ่ะ เดี๋ยวเลยจะเอาตัวไหน นี่ หันว่าเวทตั้งกล้องไว้เลยนะพี่น้องแบบเป็นธรรมชาติไปเลยนะครับ มานะโอ้อะไรเนี่ย ข้างนอกร้อนมากพี่น้อง อ่อนตับแตกเลย ส่วนพี่น้องเพิ่มความ สดชื่นน้องมาหน้า พี่มานาจ๋า อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่มานาจ๋า อุ้ยทำไมอย่าแทง เมื่อนี้กาคุณครูว่าเพิ่นให้ช่วงหนึ่งเลยพี่น้อง ให้มันอยากนอน ให้แล้วก็นอนมาเลยคุณครูกับพาเปิดเพลงเบิ่ง อันนั้นอันนี้นะเนาะพัฒนาเด็กน้อยมันก็ว่าเด็กน้อยร้องเพลง มันก็เปิด YouTube นี่แหละให้เด็กน้อยพาเฮ็ดกิจกรรมหยัง ตื่นเช้ามาอยากไปโรงเรียนแล้วเด้พี่น้องเลย เมื่อเช้าในท้ายได้หน่อยเพราะว่านั่งก็ยังงอแงเนี่ยถ้าเด็กน้อยยังมาเช้าเนาะ ขันยามมาช่วยหนากับมันอยู่เด้แต่เราขึ้นจากงอแงกันมากก็งอแง แต่ก็อยากไป แล้วไปแล้วมีช่วงหนึ่งไห้อยู่มาเนี่ย คุณครูว่าวันนี้ก็ร้องไห้อยู่แป๊บนึงเหมือนมา แต่เดี๋ยวเขาก็ชินหรอกยังเขาได้ชินวันไหน วันนี้พนอนได้พี่น้อง ตอนไปฮับนะนอนหลับ พนอนเดี๋ยววันนี้ตั้งแต่ไปโรงเรียนมีวันนี้ละนอน มาเล่นกับพ่อไหม ดึงเด็ดดึงดึงเด็ดดึงดึงมานามานะพี่มานาอยู่ไหนพี่มานาอยู่ไหนขอหอมหน่อยจ้ะพี่มานาอยู่ไหนขอหอมหน่อยจ้ะ สวัสดีป้าลุง ถึงจะพ่อจะเปิดการ์ตูนแบบเต้นดีกว่า เอาแบบเต้นดีกว่าแล้วก็ไอ้กอไก่ เพิ่นจังกี่ได้เต้น เล่นกับลุงป้ามัน เน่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  มา ไปไหน ไปไหนมานี่ อย่ามาเตะกล่องพอด้วยตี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  นี่ยา มะนาวมานี่เลยที่มะนาวมานี่เลย เฮ้ยนี่มันคืออะไรอยู่ผ่านมานี่เลย ตีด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 ี ไก่ห้องหน้าไก่ห้องหน้าไก่ห้อง
เอาไป
ไก่เปียกสองไก่เปียกเปียกสองไก่เปียกสองไก่เปียก ออกลูกข้างหลัง จะมีอีกอย่างหนึ่ง โอ้ย เป็นลิงหลอกเจ้าใส่เพิ่น โอ้ย เพิ่นรู้จักว่ากล้องถ่ายเพิ่นเลยพี่น้อง รู้จักว่ากล้องถ่ายเลยเนี่ยมันอยากลบกล้องนะ เพิ่นยังจัง รู้หมดเด็กหน่อยของมือนี่เนาะ ระวังนะระวังเกงหลุดนะ ทำอะไรทำอะไรทำอะไรอ่ะ ดีลงมาดีลงมาดีลงมานะ อันนี้มาขึ้นมานี่ ทำอะไรอ่ะมันเรียนหนีกล่องเลยพี่น้อง ติ๋งติ๋ง ติ๋งติ๋ง เลิกเรียนมาแล้วครับจังซี่แล้วพี่น้อง แต่ภาพเล่นทั้งนอกมันก็ฮ้อนนะ เฮียเพิ่นนี่เต็มโตละใครแน่ถ้าอาบน้ำแล้วก็เปิดโทรทัศน์ให้เบิ่งนี่ล่ะ เรียนรู้กอไก่กอกา ไปโรงเรียนคุณครูก็เปิดจังซี่ล่ะให้เบิ่ง พาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เขาเรียนกอไก่นำทีวีนำคุณครูก็สอน แต่ส่วนมากก็เรียนน้ำมูเหรอพี่น้อง <laughs> แต่ละคนก็ให้น้ำแม่ อันนี้ จบเฮ้ยกี่คอเลย เต้นเต้นเต้น ทำอะไรอ่ะ ตึงเต้นตึงเต้นตึงเอา เอาเอา ระวังนะระวังนะ ยังที่แหละพี่น้องยังที่แหละ อารมณ์ดีมดมือเพิ่นนะ นี่ เดี๋ยวเหยียบน้องนะ จับปู1 2 3 4จับปูมาคว้าปูทะเล จบอิงเอ้ย นอนไปละโอละเอนอนไป เฮ้ย แม่เพิ่นก็คุยโทรศัพท์ไปทั้งห้องคุณพี่น้อง คุยโทรศัพท์กับ FC พอกับลูกอยู่ในห้อง มือจากกันพอไทยกล่อง เอ้ย อยากนอนหรือยังนอนอีกไหม ทำอะไรอ่ะ ฮึ เห็นไหมเนี่ย น้องตีกันแล้วเนี่ย กินขวดก็กินได้ไม่น้องแต่ว่าขันเขาก็ในห้องในยังนี่กินกล้องกระโดดอยู่แต่กันอยู่ในห้องในยังนี่ย่านบีบเล่น ก็เลยใส่ขวดให้อันเนี้ยได้เป็นแต่เฮ็ดใส่บอนนอนเฮ็ดใส่รถใส่หยังเขาเสียขวดให้กินได้ไหมเรา ถ้าเขาอยู่ข้างนอกเดินเดินกินกล้อง เพราะท่านบีบเล่นเล็กน้อยเนาะ เลี้ยวขวดให้ใส่กินเลย จึงจะไม่ได้บีบ ขึ้นมาเลย มันลบกล้องเลยพี่น้องเอ้ยคุณจักมันเด้ จัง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า เปลี่ยนชุดใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มา สวยจังเลย พรุ่งนี้ ก็ต้องไปโรงเรียนอีก2 วันก็จะได้หยุดนะลูกนะ เนี่ยบนนักเบิ้งพี่น้องเลย อ่ะอุ้มน้องอุ้มน้องนะอุ้มน้องอุ้มน้องอุ้มน้อง อุ้มน้องเนี่ยอุ้มน้อง เอามือมา อุ้มน้องอุ้มน้อง พี่น้อง ยิ้มให้ลุงป้าให้เกียร์ไปมือฮะ ยิ้มให้ลุงป้าหรือยัง รู้เลี้ยงเมื่อน่ะพี่น้อง แต่ว่าห่างอยาก ปากอยากดัก <laughs> บอกให้ไม่ได้เดี๋ยวพี่น้องต้องย่อเอา ขึ้นขี่คอแล้ว ขึ้นไหม ขึ้นขึ้น เอาขึ้น
ไก่จ้าไก่ ก็ไก่กุ๊กกุ๊ก ตัวปุ๊กลุกกลมกลมขาวขาวเจ้าไก่นั้นตื่น
เอาขึ้น ขึ้นเลย
ตื่นมาทุกเช้า พวกเราขันกันพร้อมเพรียง A E N A A E N A A E N A
เบิ่งในมัดมือนะพี่น้อง
A ไก่จ้าไก่ เจ้าไก่แสนรู้
หอมเด้
พวกมันเดินดูจิหาของกิน
สาหัวแม่สาหัวให้หอมเลยตอนนี้
ข้าวเปลือกบนหินสะบัดก้นกินแสนฟิน
ลาลงป้าแล้วทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน ทุจ้านะทุจ้าพี่น้องแล้วแต่อยากเห็นเด็กพี่น้องนะ ทุจ้า ทุจ้านะ
ไก่จ้าไก่
ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน ทุจ้า เอ๊ะ ทุจ้า
กลมกลมขาว
ทุจ้าทุจ้าที่สวยทุจ้าที่สวยนี่
ไก่
ทุจ้าเร็ว ทุจ้าแล้ว
มาทุกเช้า
ทุจ้า แล้วแต่อารมณ์นะพี่น้องเด้อ
พร้อมเพรียง
แต่อย่าเฮ็ดเฮ็ดเองหมด จับทูบมาเฮ็ดทั้งสี่เราเลยพี่น้องเลย ไม่เน้นน้ำกระตุน
ไก่จ้าไก่เจ้าไก่แสนรู้ พวกมันเดินดู
ก่อนไม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง
ของกิน
อันนี้เป็นคลิปพ่อกับลูกหยอกกันในห้องพี่น้องเลยเพิ่นเลิกเรียนมาแล้วถ่ายตอนเลิกเรียนมาให้เบิ่ง
ก้นกิน
เบิ่งเป็นกำลังใจให้พ่อลูกนะเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไงลูกไหม ลาลุงป้าก่อน นะ นี่จ้า